Attention! Hey boy. Okay. You on my level then shoot, I'm getting tired. 똑같은 질투. 더 높이 올라와 공기도 달라. So high, I don't see you. You talking digits? Yeah, I kill it. Mean as
สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาเจอกับหยกอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะหยกมีรถครอบครัว 7 ที่นั่งค่ะมาแนะนำกันอีกแล้วนะคะ กับคันนี้ค่ะ Toyota New Fortuner 2.4 ขับ 2 ดิสเบรก4 ล้อ ปี 2017 ค่ะ ราคาโปรโมชั่นนะคะ 879,000 บาทเท่านั้นค่ะ ตัวรถจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวหยกพาไปรับชมพร้อมกันนะคะสำหรับคันนี้ลูกค้าได้เป็นตัวรถนะคะ สีขาวมุกแบบนี้นะคะ รถบ้านนะคะ ตัวกระจังหน้านะคะโครเมียมค่ะ มีโลโก้โตโยต้าตรงกลางแบบนี้นะคะ ในส่วนของตัวไฟหน้าค่ะ เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ LED Daytime Running Light นะคะ แล้วก็ตัวไฟตัดหมอกคู่หน้าแบบ LED นะคะ มาต่อกันที่ตัวยางนะคะ ตัวยางเป็นยางปี 2021 เลยนะคะ ดอกยางแน่น ๆนะคะ พร้อมใช้งานเนาะ แล้วก็ในส่วนของตัวแม็กอลลอยขอบ 18 ค่ะ ตัวยางเป็นยางมิชลินนะคะ ในส่วนของทางด้านของตัวกระจกมีไฟเลี้ยวอยู่ด้านข้างนะคะ ที่จะเปิดเป็นโครเมียมมี smart keyless แล้วเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวพามาดูในส่วนของภายในกันบ้างนะคะ เริ่มกันจากที่ตัวกระจกก่อนเลยนะคะ กระจกเป็นออโต้4บานค่ะ central lock มีมาให้นะคะ มีปุ่ม Engine Start หรือว่าปุ่ม Push Start นะคะ แล้วก็ตัวพวงมาลัยนะคะเป็น Multi Function นะคะ ด้านบนคาดลายไม้เนาะก็จะมีเป็นตัวเพิ่มเสียงลดเสียงรับสายวางสาย แล้วก็สามารถสั่งการได้ด้วยเสียงค่ะ ใต้พวงมาลัยมี Airbag นะคะ แล้วก็มีเป็นตัว Paddle Shift ค่ะ สับเกียร์เล่นเกียร์ speed เกียร์นะคะ ส่วนทางด้านเรือนไมล์นะคะ 52,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ แล้วก็ตัว หน้าจอนะคะ touch screen นะคะ มาพร้อมกับเป็นตัว Air Auto นะคะ ตัวเกียร์เขาเป็นออโต้เช่นกันค่ะ มี Eco Mode Power Mode แล้วก็การลื่นไถลการลื่นสะบัดค่ะ นี่นะคะ ด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของห้องโดยสารกันบ้างนะคะ ภายในเขานะคะก็จะเป็นสีตัวเบาะจะเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลเดินด้ายสีขาวนะคะ แล้วก็ ในส่วนของทางด้านเพดานนะคะ ก็จะมีเป็นตัวแอร์ราวให้นะคะ แล้วก็ ด้านล่างเขาก็จะมีเป็นที่ชาร์จแบตให้ด้วยนะคะ ดอกยางแน่น ๆ ทั้ง4เส้นพร้อมใช้งานเลยนะคะ สภาพเดิมๆจากเจ้าของเก่าเลยนะคะ ไฟเลี้ยวแบบ light guiding ค่ะ เรียงเส้นให้สวยๆนะคะ กล้องมองหลังมีพร้อมค่ะ ชุดยางอะไหล่อยู่ครบนะคะ ตัวฝาท้ายเขาเป็นไฟฟ้านะคะ เปิดปิดง่ายสะดวกสบายนะคะ ภายใน 7 ที่นั่งนะคะ ลูกค้าหรูหรานะคะสำหรับตัว Toyota Fortuner แบบนี้มีแอร์ราวให้นะคะ ด้านหลังด้วย แล้วก็ตัวเบาะก็สามารถพับเก็บได้แบบนี้นะคะ ก็จะเหลือพื้นที่วางสัมภาระได้เยอะมากๆเลยเช่นกันนะคะ คันนี้จะมาพร้อมกับเป็นตัวเครื่อง 2.4 ดีเซล นะคะ ลูกค้าหารถครอบครัวไว้เที่ยวสงกรานต์นะคะ แนะนำเลยนะคะตัวเบาะไม่ยับไม่ช้ำนะคะ นี่ได้เป็นตัวดิสเบรก4ล้อหน้าหลังเลยนะคะ แล้วก็เป็นตัวปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลยเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจหรือกำลังมองหาอยู่นะคะ สามารถนัดดูรถหน้างานได้นะคะ หรือว่าสอบถามรายละเอียดอย่างอื่นเพิ่มเติมได้เช่นกันนะคะโทรสายโดยตรงค่ะ 065 ค่ะ 549 5296 ค่ะ เซลล์หยกนะคะ ยังไงนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจสอบถามได้เลยนะคะสำหรับวันนี้หยกต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ